บอกเล่าข่าวดีแจ้งข่าวดีอีกแล้วค่ะคุณผู้ชมอัปเดตกันเลยค่ะ
อันที่เขาโอนไปแล้วนั่นคือชุดแรกที่ตรวจแปลงตั้งแต่เดือนกรกฎาคม ผู้ใดตรวจแปลงเดือนสิงหาเดือนกันยาก็สิเป็นรอบ2รอบ3เด้อ เข้าใจไหมครับตะกี้เกี่ยวเขาแล้วผลออกยังได้อ่ะ อันนี้หัวตะวันปุ๋ยซะสิแหย่เอาไว้หลายประเด็นที่2ครับสาเหตุที่ยังบ่ทันเข้านอกจากบ่ทันมีการยืนยันแล้วส่วนหนึ่งก็เกิดจาก บัญชีพี่น้องมีปัญหา บางคนลงทะเบียน บ่ตรงกัน กับเลขบัญชีที่แจ้งมันก็เลยมีปัญหา คันผู้ใดมีปัญหาหมองนี้ให้ไปเช็คกับธ.ก.ส.นะครับคันเช็คแล้วบ่มีปัญหาหยังเขาก็สิโอนเข้าให้
สองเรื่องเด่นพี่น้องเกษตรกรชาวนารับ2เด้งค่ะทั้งโครงการคนละครึ่งทั้งไร่ละ 1,000 บาทวันนี้นั่นมีข่าวดีมาฝากคุณผู้ชมนะคะในส่วนของโครงการคนละครึ่งที่พี่น้องประชาชนคนไทยรอคอยแล้วก็ติดตามมาอย่างต่อเนื่องจะมีการปรับเพิ่มวงเงินด้วยแล้วก็เปลี่ยนจากเกณฑ์เงื่อนไขในการรับสิทธิ์เป็นอายุ 16 ปีขึ้นไปเพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนค่ะที่อายุ 16 ปีขึ้นไปก็จะได้รับสิทธิ์ผ่านโครงการคนละครึ่งซึ่งก็มีการเพิ่มวงเงินเป็น 200 บาทต่อสัปดาห์ต่อคนด้วยนะคะในการใช้จ่ายเพราะฉะนั้นนะคะโครงการคนละครึ่งก็จะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนคนไทยในการกระตุ้นเศรษฐกิจในครั้งนี้รวมไปถึงพี่น้องเกษตรกรชาวนารับถึง2เด้งทั้งคนละครึ่งและก็ไร่ได้ 1,000 บาทด้วยวันนี้ค่ะข่าวดีพี่น้องเกษตรกรชาวนามีการตัดข้อมูลเตรียมโอนในวันที่ 18 กันยายน 2568 นี้ด้วย 2 เรื่องเด่นนั้นจะพาคุณผู้ชมไปติดตามอัปเดตกันเลยค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนทั่วประเทศนะคะเปิดฉากโครงการคนละครึ่งมาแล้วค่ะสำหรับรัฐบาลชุดใหม่โดยคุณอนุทินชาญวีรกุลหลังจากที่มีการแถลงนโยบายนะคะพร้อมที่จะขยายสิทธิ์กระตุ้นเศรษฐกิจทันทีผ่านโครงการคนละครึ่ง 16 ปีขึ้นไปและมีการเพิ่มวงเงินให้ด้วยนะคะเป็น 200 บาทต่อคนต่อสัปดาห์ค่ะคุณผู้ชมในการใช้จ่ายผ่านโครงการคนละครึ่ง ส่วนการกระตุ้นเศรษฐกิจในครั้งนี้นะคะพี่น้องประชาชนก็จะแบ่งออกเป็น2กลุ่มกลุ่มแรกก็คืออยู่ในส่วนของฐานภาษีหรือว่าผู้ที่เสียภาษีจะได้60ต่อ40ส่วนพี่น้องประชาชนคนไทยทั่วไปก็จะได้50ต่อ50นั่นเองค่ะส่วนร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการนะคะจะไม่ถูกเก็บภาษีย้อนหลังจากกรมสรรพากรนั่นเองค่ะสำหรับโครงการคนละครึ่งนะคะยืนยันชัดเจนจากคุณอนุทินชาญวีรกุลซึ่งตอนนี้ต้องบอกว่ากระแสมาแรงมากในเรื่องของการเดินหน้าโครงการคนละครึ่งเพราะว่าจะต้องใช้จ่ายผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังและแอปพลิเคชันถุงเงินด้วยนะคะสำหรับร้านค้าทั้งในส่วนของท่านนายกรัฐมนตรีอนุทินชาญวีรกุลท่านก็แจ้งชัดถึงประเด็นนี้เดี๋ยวเราไปติดตามค่ะ
ไอ้ตัว50 50 <laughs> อะไรนะ คนละครึ่ง คนละครึ่งนี้ก็ มาจากท่านรัฐบาลประยุทธ์ผมก็ถือว่าผมก็ได้ยกมืออยู่ด้วยตอนที่เข้าครม.
ของน่าจะคนละครึ่งมะของน่าจะ 60-40หรือจะมีพัด
เราก็ คนละครึ่ง ก็ คุยกับ ท่านเอกนิติ เมื่อคืนท่านก็เสนอมาบอกทำไมต้องคนละครึ่งครับถ้า มันไม่กระทบเรื่องวินัยทางการเงินไม่กระทบเรื่อง งบประมาณ แล้วก็สามารถช่วยเหลือพี่น้องประชาชนได้แต่ว่าเราอาจจะออกไปในรูป incentive นะครับ60 40 อาจจะเช่นออกมาในรูปของผู้ที่เสียภาษีถ้าผู้ที่เสียภาษีก็เป็น incentive แต่ว่าถ้าเป็นประชาชนทั่วไปไม่ได้เสียภาษีอะไรแล้วก็คนละครึ่งไปอันนี้เป็นไอเดียที่ท่านนำเสนอมาผมก็ ปิ๊งนะแล้วก็บอกให้ท่านไปดูแต่สิ่งที่สำคัญคือต้องไม่ผิดรัฐธรรมนูญต้องไม่ผิดกฎหมายต้องไม่กระทบกระเทือน งบประมาณที่แล้วก็ทำให้เสียเรื่องวินัยการเงินการคลัง
และนอกจากนี้นะคะ ตอกย้ำกระแสเข้าไปแรงอีกค่ะสำหรับโครงการคนละครึ่งปลัดกระทรวงการคลังคุณลวรณแสงสนิทนะคะ ก็ออกมายืนยันว่าระบบพร้อมงบพร้อมเดินหน้าได้เลยหากทางรัฐบาลสั่งการเดี๋ยวเราไปติดตามค่ะ
ในเชิงระบบมันมีอยู่แล้วนะครับ ก็วันนี้ก็เอาระบบที่มันมีอยู่แล้วเนี่ยนำมาใช้ใหม่
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว
ผมลองเช็คเร็วๆก็คือ วันนี้อาจจะต้องมีส่วนในเรื่องของการลงทะเบียนร้านค้านะครับ คนคิดว่าไม่จำเป็นว่าคนเนี่ยเคยใช้อยู่แล้ว ถ้าใครยังไม่ได้ลบ แอปพลิเคชันอันนี้ไปก็ยังใช้ต่อได้ เพราะมันได้ผ่านการยืนยันตัวตนอะไรไปหมดแล้วนะครับ
อืม
ก็ผมคิดว่าทางเทคนิคไม่มีปัญหาพร้อมดำเนินการนะครับ
ในส่วนของเรื่องงบประมาณอะ
งบประมาณแล้วก็มีงบอยู่ถ้างบ68ผมไม่แน่ใจว่าโครงการนี้กว่าจะเริ่มก็ถ้าเริ่ม1 ตุลาใช้งบ69ได้นะครับในส่วนงบกระตุ้นเศรษฐกิจก็มีอยู่แล้ว
อ๋อ
25,000 ล้าน อันนี้มีแน่นอนนะครับ
15,000
ใช้ได้เลยตรงตามวัตถุประสงค์
อืมใช่
แต่ถ้าเกิดจะมากกว่านี้ก็สามารถโยกงบในงบของงบกลางก็ปรับรายการกันได้
อืม
นะครับก็ไม่มีประเด็น
เราจะเจาะกลุ่มเป้าหมายขนาดประมาณไหนครับ
เดี๋ยวผมต้องรอรายละเอียดให้รัฐบาลบอกก่อนนะครับ
อืม
แต่เราพูดในเรื่องของเทคนิคว่าระบบพร้อมนะครับ ที่จะดำเนินการเงินงบประมาณมี
อืม
นะครับ ก็พร้อมดำเนินการ
ค่ะคือ มันเป็นโครงการที่ประชาชนเรียกร้องมากเลยมองว่าโครงการนี้จะช่วยกระตุ้น
ค่ะ
GDP ได้มากน้อยขนาดไหนอะ
ก็ขึ้นอยู่กับขนาดของโครงการครับว่าเราใส่เงินเข้าไปเนี่ยสักเท่าไหร่แล้วก็ให้ใช้ เท่าไหร่ต่อวันอะไรอย่างเงี้ยต้องดูรายละเอียดก่อนยังเร็วไปที่จะประเมินนะครับ
อืม
แต่ว่า ก็ยืนยันครับว่าพร้อมที่จะดำเนินการ
คนละครึ่งแบบ50-50ยังใช้ยังฟังก์ชันกับเศรษฐกิจนี้หรือว่า60-40หรือว่า70-30ยังไง
ทางที่ขึ้นอยู่
ดีอะคะ
รายละเอียด
กับนโยบายรัฐบาลเลยครับทางเทคนิคทำ
นั่นแหละค่ะคุณผู้ชมสำหรับการเดินหน้าโครงการคนละครึ่งมาแน่นอนยินดีด้วยนะคะสำหรับพี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนทั่วประเทศที่จะได้รับสิทธิ์ผ่านโครงการคนละครึ่งและนอกจากนี้ค่ะแผนการจ่ายของกรมส่งเสริมการเกษตรได้มีการตัดข้อมูลเกษตรกรที่มีการประชาคมปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรเรียบร้อยแล้วขึ้นระบบเตรียมที่จะส่งให้กับทางธนาคารธกส.ในวันที่ 15 กันยายน 2568 นี้และธกส.นะคะแจ้งตารางการจ่ายเงินสำหรับเกษตรกรในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปีปีการผลิต 2568/69 ออกมาแล้ว ซึ่งในแต่ละเดือนจะโอนวันที่ 3 แล้วก็วันที่ 18 ของทุกๆเดือนที่มีการส่งข้อมูลเกษตรกรให้กับกรมส่งเสริมการเกษตร เนื่องจากว่าปีนี้จ่ายเงินเร็วขึ้นนะคะสำหรับไร่ละ 1,000 บาท ซึ่งเดือนกันยายนนี้ก็จะตรงกับวันที่ 18 กันยายนใครที่แก้ไขบัญชี ใครที่ปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรเรียบร้อยแล้ว สถานะขึ้นส่งข้อมูลให้กับทางธนาคารธกสแล้ว วันที่ 18 กันยายนนี้ก็กางกระเป๋ารอการโอนเงินค่ะ ซึ่งการจ่ายเงินพี่น้องเกษตรกรในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปีใครตกหล่นใครยังคงไม่ได้รับการโอนเงิน ก็จะมีการจ่ายไปจนถึงเดือนกันยายน 2569 เลยนะคะ อย่าลืมตรวจสอบเช็คสิทธิ์เช็ควงเงินให้เรียบร้อยค่ะ และนอกจากนี้นะคะนันมีคลิปเสียงจากท่านสสชัชวาลพาดยาไทยค่ะ มาฝากคุณผู้ชมสำหรับใครยังคงไม่ได้รับการโอนเงินใครยังกังวลใจว่าจะได้รับการโอนเงินไร่ละ 1,000 บาทหรือไม่เดี๋ยวเราไปติดตามค่ะ
อันที่เขาโอนไปแล้วนั่นคือชุดแรกที่ตรวจแปลงตั้งแต่เดือนกรกฎาคม ผู้ใดตรวจแปลงเดือนสิงหาเดือนกันยาก็สิเป็นรอบ2รอบ3เด้อ เข้าใจไหมครับตะกี้ก็เกี่ยวเขาแล้วผลออกยังได้อ่ะ อันนี้หัวตะวันปุ๋ยซะสิแหย่เอาไว้หลายประเด็นที่2ครับสาเหตุที่ยังบ่ทันเข้านอกจากบ่ทันมีการยืนยันแล้วส่วนหนึ่งก็เกิดจาก บัญชีพี่น้องมีปัญหา บางคนลงทะเบียน บ่ตรงกัน กับเลขบัญชีที่แจ้งมันก็เลยมีปัญหา คันผู้ใดมีปัญหาหมองนี้ให้ไปเช็คกับธ.ก.ส.นะครับคันเช็คแล้วบ่มีปัญหาหยังเขาก็สิโอนเข้าให้เพราะฉะนั้นให้ใจเย็นๆจักหน่อย นะครับบิ๊กกับพยายามต่อสู้แล้วปัญหาสำคัญอีกอย่างหนึ่ง เงินซอยเหลือชาวนาปีนี้มันมาเร็วกว่าเก่า แต่เก่าเขาได้รับเดือนพฤศจิกาท่านว่าแม่นบ่ ปีนี้มาเร็วตั้งโตบ่ทันซะแล้วตั้งโตรับเงินบ่ทันแต่ว่าตั้งโตใส่เงินตั้งแต่พูดแล้ว จังได้กูก็ได้แท้แม่นบ่ หมดตั้งแต่วันเข่าหรอ ผมหูอยู่ครับ สาเหตุสำคัญ ที่พี่น้องชาวนาตั้งตาล่อคอย เงินค่าเกี่ยวเข่าเงินซอยเหลือชาวนานี่หูอยู่ว่ามันเป็นย้อนหยัง ย้อนว่าเขาเฮ็ดนาแล้วมันลุบทุนแม่นบ่
นั่นแหละค่ะคุณผู้ชมนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นันนำมาฝากนะคะ คลิปนี้นันลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ